ถ้าอยากตัดวงจรมะเร็งให้หยุด 3 สิ่งนี้ 1. หยุดหวาน อาหารที่มีรสชาติหวาน ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือแม้แต่ขนมหวาน อาหารกลุ่มนี้จะเป็นตัวปลุกให้เซลล์มะเร็งภายในร่างกายของคุณที่กำลังจะขาดใจตายกลับฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรือจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ว่าเหมือนกับผู้ป่วยที่กำลังจะเสียชีวิตแล้วได้รับการปั๊มหัวใจ ให้ชีพจรกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่ง 2. หยุดมัน เพราะอาหารที่มีไขมันสูง ไขมันทรานส์ อาหารกลุ่มนี้จะเป็นตัวช่วยส่งเสริมให้เซลล์มะเร็งมีการเจริญเติบโต และพัฒนาตัวเองไปเป็นเซลล์มะเร็งที่สมบูรณ์ได้เร็วขึ้น และ 3. หยุดเค็ม เพราะอาหารที่เค็มไม่ว่าจะได้จากเกลือหรือกลุ่มตระกูลโซเดียมต่างๆ จะเปรียบเสมือนให้ที่กำบังหรือที่อำพรางตัวเองของเซลล์มะเร็ง